สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดีสวัสดียามเที่ยงๆ มื้อนี้ก็ขึ้นตั้งแต่ตัดข้าวแล้ว กะสิมา อันนี้ต่อไฟเนาะ ต่อหลอดไฟล่อแมงหรือว่าล่อตั๊กแตนล่อแมงอิหยังนี่แหละพี่น้อง ซึ่งว่าตั๊กแตนในนาบ่ดอนนี่หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่จักแมงไม้บ่จักตั๊กแตน โอ้ เห็นตัดข้าว มันหลายหลาย ก็เลย ได้ซื้ออันนี้มาหลอดไฟ อันนี้มาเนาะหลอดไฟหล่ออันนี้ ล่อแมงไม้นี่แหละ จึงสิเอาหม้อนี่ตัวนี้ตัวม่วงเข้มนี่สิเอาอยู่เทิง ตัวนี้ม่วงอ่อนตัวนี้นี่ สิเอาอยู่ลุ่มเขาใส่ซองหลอดเนาะบ่ดอนก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ แต่ว่าถามอยู่ร้านผู้เขาขายว่าเขาว่าเอาคู่กันก็ได้เอาสองอันคู่กันเนาะแต่เสียดายแต่ว่าหลอดไฟมันสิสั้นโพดเนาะ มันน้อยหลายพี่น้องเอ้ยสั้นหลายเพราะว่าบ่ดอนก็สิเอาตัวยาวมันก็มันถือมายาก มันก็ถือมายากหลายก็เลยเอาตัวสั้นซะ เอาส่ำนี้เอามาลองเบิ่งมันสิได้หรือบ่ได้เนาะ มันสิมีตั๊กแตนมันสิมาอยู่บ่หั้นตั๊กแตนหลายขนาด
สบายดีค่ะพี่น้อง <laughs> ทั้งเจ็บคอทั้งเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้ก็บ่สบายแน่เนาะมันลมหลาย ทั้งลมทั้งหนาวพี่น้องเอ้ย เอาว่าสิต่อคือสิ ต่อสายไฟก่อน
สิตั้งอยู่บ่อนใดนี่เฮ้ย
นี่นะหน้าเที่ยง
อันนาเที่ยงเลยบ่
อีพ่อยังไปตัดอัน ตัดเอาใหม่
อีพอยังไปตัดเอาไม้ไผ่บ้านเนาะ ก่อเจ้าของนี่แหละพี่น้องอยู่ข้างๆนี่แหละ สำบายเนาะรักก็ได้ เสียงสิบ่าโออันนี้ บ่จัดปานใดเด้อเพราะว่าเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวมาแล้ว ดูแลสุขภาพนะ บ่สุผู้สุคน <laughs> ข้อยนี่บ่แต่อากาศเปลี่ยนก็เป็นโลดละข้อย
ต่อแบบว่า ประหยัดสายไฟ ต่อเข้ากันเลย ต่อตอนเก่าใส่กันเลย
มีแต่ว่าห่างผู้ห่างคนเอาเนาะ
มีแต่ว่ามื้อแลงนี่ สิถามเบิ่งอีพ่อเพราะอีพ่อเลาเลาะนาเด้
แม่นเอาเบิ่งเบิ่ง
ให้เลาเบิ่ง
<laughs> น้องน้ำขิงเพิ่น
น้องน้ำขิงท่าปวดขี้ปวดขี้อยู่เดี๋ยวบ่ดอนสิต่อกันพี่น้องนะ ต่อกัน
ดอกไฟอยู่เบิดแล้ววะ บ่อยู่ไว้แนวอื่น
เอาคิดต่อ ได้ดินอีหยังอะลูก นี่ไม้เราก็ตัดมาได้เรียบร้อย พี่น้อง เอา
อ๋อนี่อยู่ลุ่มสุดแต่ประมาณว่า
ฮะ
อยู่ลุ่มสุดประมาณ
เออ
เออประมาณสำนักประมาณนี้เออพอดีแหละโอ้น้อยอยากต่ำเนาะเขาประจำได้ยังไง
ไม้อยากสั่นบ่
โอ้
ใช้สุดพุดด้วยฮะ
ดีแหละ พอดี
ใช้สุดพุดด้วยจ้ะ สุดได้ เออ เออพอดี
ข้อยเห็นเขา ใช้อยู่บ้าน ปงสารคือจั่งสูงสูง
นี่เสื้อเนี่ย ตัดมัดกันมา
มัดดีๆนะ
อันนี้ เฟืองสกอตแต่มันเฟืองเอา
โอ้ หน้าแตกหน้าลอกเบิด
มัด
อีดาเอ้ยเด่นกระแจพ่อเราบ้างมาถิ่มตัวตีบเด้อ
อยากเอาหรือว่าเอาโอ้ย
เออ สบายดีงามๆเด้
บัดนี้ก็ติดอ่ะ
สบายดีก่อนดิ
นี่ก็
เบื้องพี่ตี
ปิดหน้าไปติดอ่ะ
นี่ก็ธรรมดาแล้วนี่ก็
เออสบายดี
สุดยอดเลยนี่ก็
โดย
โดย
สบายดีพ่อแม่
ปี
พ่อแม่
บี
อ้าว
บี บะ
สบายดีพ่อแม่ป้าลูกเพิ่นสิเว้าแนวนั้นนะ แม่นบ่
พี
<laughs>
ดู
เออลูก น้องน้ำคิงก็บ่สำบายเนาะ เป็นไข้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยดอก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 เหยียบดอกแตกก่อน
เออนะเออ
โอ้
เว้นนั่นหรอ
เอาไหม
ถิ่มปึ้งโอ้ยมันสิแตกคนหูไปประเด็นมอนใหม่ไว้ไปอยู่ในผู้ไปนี่มันดบไม่ไว้ไปหาใส่เสียแค่ยาวค่ะมันยาวดีๆไปใส่น้ำหมวกไม่ใส่ให้ไปไว้ใส่นะ เจ้าน่ะเจ้าก็เสดมโหมหลอดไฟ โป้เจ้ายิงข่อยบ่นี่
ได้
โอ้ โอ้เจะยิงข่อยแล้วบ่นี่
โบ
หนาวเย็นได้เนาะ แดดบาง2-3วันนี่มื้อนี้สิเริ่มเหงาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไปตัดมาให้พ่อ
มันแจ้งอยู่บ่วะ แจ้งอยู่ดอกเนาะ
อือ
เออเบิ่งหมอคอยได้เด้อพ่อ
เฮ็ดหยังกินอยู่
อ่อมกระดูกหมูใส่ผำ
ออมผำ
อ่อมผำ
เคยกินอยู่บ่พี่น้องออมผำ
เคยกินอยู่บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เดี๋ยวเราสิไปถ่ายหน้าตาอ่อมผำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ แซ่บดีเดะ อ่อมใส่กระดูกหมูเนาะคันมีหอยก็อ่อมใส่หอยแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่จริงก็มีหั้นแหละมันหักหนาวเด้อบ่ได้ลงงมอยู่แถวห้วยนี่นะมีอยู่ดอกพอได้กิน <laughs> เก็บผักชีบ่ไปใส่น้ำเฮ้ย พ่อเขาใส่ผักชีอยู่บ่พ่อ งาในนาน ในนานหั้นดิ
น้ำโผล่เลย
น้ำได้เนาะ
น้ำลายโผล่
นี่อ่อมผำพี่น้อง มันจะเป็นเขียวๆจังซี้แหละ บ่ว่าพี่พ่อแม่พี่น้องเคยกินบ่เดะเนาะ <laughs> บางคนเขาก็บ่เคยกิน <laughs> นี่พ่อนี่ของมักแล้วบ่พ่อ
อืม ของหมัก
<laughs> อ่อมผำแล้วนี่ของมัก
อืม
<laughs> โอ้
ก่อนจะกินข้าวเกลือปลาก่อนพี่น้อง เอา มาแม่ มา มาแม่ชู มาละแม่ เกลือยำเผ็ดเนาะ มื้อเช้านี่เกลือก็บ่หลาย ให้เชื่อน้อยๆเทื่อละน้อยนะอย่ามันกินบ่เบิด
ให้แจ้งอยู่บ่
แซ่บอยู่บ่
ยังมืดเด้อแหละ
โอ้ย
พี่น้องเนาะ โอ้ยกำลังขุดหลุมพี่น้อง
ขุดหลุมพังเสา
เดี๋ยวสาวเขากลับมาใหม่เรียบร้อยแล้ว โอ้ยเสียงก็ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แฮงเย็นเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อเสียงบ่ค่อยชัดเจนพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเป็นหวัดหนักหลาย อากาศแปรเปลี่ยน อากาศแปรปรวน ควรร้อนควรหนาวอยู่เนาะ
เข้าก็ใกล้สิแล้วแหละ
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องประมาณ
ไล่กูพอ20สอบไล่บ่พอ10สอบ
บ่ได้ดอกประมาณ10สอบแหละพี่น้องเอ้ยลาเบิดทก มันบ่งาม
หน้าบักหลายมันน่ะ
เออเขาขี้ได้หลาย ไอ้ดอนเบาเด้อข้อยบ่อยากเบาได้
อิหยังลูก ขุดดินเลย
โอ้ยเสียงามเฮ้ย
โอ้เสียงอะเว้ย
เสียงามเฮ้ย
ได้เสือไม่ใช่หว่า ว่าล่ะ
ปิดหน้ามาหาเด้อติ ยิ้มหวานๆเด้อติ เสียงามบ่
ตัวหน้า
โดยขอบใจเด้อเด้อติ
No ขอบคุณนะดิ ขอบคุณค่ะ
จับตุ้งดา
ปิดหน้ามาพี่ติ
ปินหนาไปดีๆปินหนาไปดีๆ ปินหนาไปดีๆ
เสียงามเสือจาก เอื้อยฝั่งไทย
เปิดมือแรกนะห่วย ไอเป็นกระมังนะห่วย
โอ้ย ม่วนโดดเด้อเนาะ แต่ว่า ตอนแต่กี้เนาะพี่น้องปีบางอย่างนี่บ่ที่เราเฮ็ดนาแซงค่ะตั๊กแตนหั้นหลายหลายพี่น้องเอ้ย
ปลูกผักจนหมดละ
ปลูกผักจนบ่ได้ข้อยปลูกผักคันซั้นก็มันแห้งกินเบิดจนบ่ป่งหั้นนะพี่น้องเอ้ย ผักจนบ่ป่งพอดี เห็นคลิปอันนั้นเนาะคลิปอาน้อยเอาสุกเนาะแม่นบ่เลาได้ถ่ายอยู่บ่
มึงนะ
ที่เราสอนบางปีนะ
เอาละ
หลายจนแบบว่าย่างไปนี่แตกโคบๆ
เนี่ยหมอที่ ใช่
โอ้ยเบิ่งกล้องเขาก็ได้ อ้า
ไปเพื่อนนั่นนี่
อีหล่าอย่าไปลูกเด้อ จับดีได้ถูกลูกได้ ขุดต่ำโพดบ่จักมันล้มบ่ล้ม คือสิเอาขึ้นสูงขึ้นดี
โอ้
เห็นอยู่บ่เดะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเหลื่อมตา กะว่าสูงเติบเนาะ
ฮะ
สิเฮ็ดอิหยังสิเฮ็ดหยังก็เว้นเอามันเอานี่แหละ
บินได้เอง
ดินใส่เองจะได้จะใส่บ่ได้ดอก
เอาเสียไม่พอละ
จะสิมาเก่ง
เยี่ยมนะ
เลย มา
บ่จักเสียมซ้ำเอ้าบ่จักเสียมซ้ำเอ้า
นี่นี่
ยืนงงงๆเอ้าเอ้า
เอามา โอ้ขอบใจเด้อ
ดับใจด้วย
โดย
ด้วย
โอ้เว้าเป็นเธอเดี๋ยวนี้เนาะ เว้าเป็นได้เด้อเด้
เรียบร้อยเดี๋ยวจังหน่อยจะไปลองไฟ
มันล้มตั้งดีๆได้โยกเยกได้
เรียบร้อยตอนนี้ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้ว ที่ลองเสียบเบิ่งว่าสิหุงหรือบ่หุงเนาะ กลางเว็นมันอาจจะบ่เห็นเนาะ แต่ลุ่มนี่น่าสิเห็นเพราะมันอ่อนกว่าเนาะ เป็นม่วงอ่อนพี่น้องเอ้ย โตข้างเทิงนะ พุ่งอยู่แต่ว่าบ่เห็นเนาะ มันสิ เห็นแต่ตอนกลางคืนนี่แหละ พุ่ง เป็นตลกแท้รักนี่ เฮ้ย แรงถ้าเบิ่งมื้อแลงพี่น้องเอ้ย มันสิมานได้บ่สิมีได้อยู่บ่ ตอนแรกก็ให้อีพ่อแน่เบิ่ง ถ้ามันถูกหลายก็สิให้เราโทรบอกนะว่าเออมันถูกหลายจังซั่นจังซี้ วันนั้นก็จังสิได้ออกมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะ <laughs> ทางนี้ก็จักหน่อยสิได้ลงมัดข้าวแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายโมงปลายแล้ว จักหน่อยก็หาลายลงมัดข้าวแล้ว มันมัดแต่พี่น้องเอ้ยมัดได้น้อยหนึ่งเนาะอีพอแล้วให้มาตัดซะ ตัดไว้มื้ออื่น ตัดไว้หลายแล้วที่มันแหละแล้วพี่น้องตัดอย่างเดียวบ่ดอนสิตัดอย่างเดียวเนาะ คนมัดก็มัดต่างหาก ถ้ามันแล้ว เขาก็บ่เป็นตาปวดพี่น้องบ่เป็นตาปวดตัดพอดี <laughs> หัดเก็บเอ้าสิทิ่มก็สิได้สิบายก็ขี้เดียด
<laughs> เรียนมันยาก
ไป
มื้อนี้ข้อยหยุดงาน1วันเนาะ สบายแรง เจ้าสิให้ข้อยไปถ่ายให้เจ้าอีกบ่นี่
นี่เด้อยู่นี่ กินข้าว
เออ ผักกาดดอกเด้อนี่ ใหญ่นะพี่น้องเอ้ย อันนี้หมากมูอ้อบ่แม่นหมากแตง ปวด ก้านคอ พี่น้องเอ้ยต้องใช้ข้อตกหมอนเนาะ จะได้จักสิเซา <laughs> ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสภาพเขาใกล้ๆก่อน
เบิ่งสภาพเขาเนี่ย
บ่มีฮอดห่วงพี่น้องเอ้ย
จะตัด
สิตัดจั่งใดเฮ้ยอันนี้เฮ้ย ไร่นี่คือบ่เล็มเอาเฮ้ย ແຕ່ຫຍ້າ.
ຕອນນີ້ກະຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກະຊິລະຫາລາຍເມືອແຫຼະ. ບ່າວດອນກະຕັດໄດ້ໄຮ່ໜຶ່ງໄຮ່ປາຍເນາະ ຊຶ່ງໄຮ່ນີ້ມັນໄຮ່ໃຫຍ່ ກະໄຮ່ນີ້ເນາະ. ນ້ອງຄິງກະຊິໄປໃສ? ວ້າຍ ຮະ? ໄປໃສເກາະ? ໄປເມືອ ໄປເມືອ ໄປ. ເບິ່ງຕິເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ບໍ່ມີຮອດໝາກເອີຍພີ່ນ້ອງ ນະ ເບິ່ງຕິ ບໍ່ເປັນຕາປວດ. <laughs> ແມ່ນ້ຳຄິງເພິ່ນກ່ຽວ ກ່ຽວເລັບເອົາ ກ່ຽວເລັບເອົາ ຊິຫຼາຍມັນ. ໄປເຮີ້ຍ ເມືອປະ ຄ່ຳລະ. ໄດ້ຊິເມືອ ເອີ ໂອ້ ເຕັ້ນອີ່ຫຍັງເຮີ້ຍ ເຕັ້ນເພງອີ່ຫຍັງລະ ເຕັ້ນເພງອີ່ຫຍັງລະ ຮະ ເຕັ້ນເພງອີ່ຫຍັງ ຮະ ສະບາຍດີນີ້ດິ ສະບາຍດີກັນ ໄປ ເຮີ້ຍ ຂີ້ມູກຍ້ອຍເຕັມຢູ່ ນ້ອງຄິງນີ້. <sighs> ຕອນນັ້ນໄປຫາເກືອປາແລ້ວກໍຊິເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະບ່າວດອນກໍຊິໄດ້ປິດຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະສຳລັບໄຟອັນນັ້ນເຮົາກະສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ຫັ້ນນະ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ມີແຕ່ວ່າມື້ແລງ ມື້ແລງຊິໃຫ້ອີ່ພໍ່ລາວຢາມເບິ່ງເນາະ ວ່າມັນຊິຖືກຫຼືບໍ່ຖືກເນາະ. ເພາະອີ່ພໍ່ລາວນອນນາເນາະ ໃຫ້ອີ່ພໍ່ລາວເບິ່ງວ່າມັນຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້. ຄັນມັນຖືກຫຼາຍ ມັນມາຕອມຫຼາຍກະຊິມາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ ຊິໃຫ້ອີ່ພໍ່ໂທບອກເນາະ. ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິປິດຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈພວກເຮົາແດ່ເດີ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຕິ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ປ້າລຸງ
ວີບາດູ.
ຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມແດ່ເດີ. ຝາກກົດໄລ ຂີ້ມູກ <laughs> ກົດຕິດຕາມແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ ຈູບລານະ ບາຍບາຍນຳ
ບາຍບາຍ
ຈູບລາ ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍ.
<laughs>